สวัสดีค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเรื่องที่จะเล่าเป็นประสบการณ์ของคุณพ่อของเรา ไม่ใช่เรื่องที่เราเจอกับตัวเองค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้ว เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเรายังเด็กอยู่เลยค่ะ น่าจะประมาณอนุบาล ตอนนี้เราจะยี่สิบแล้วค่ะ น่าจะผ่านมาประมาณสิบสามปีแล้ว คือโดยปกติคุณพ่อของเราเป็นคนที่ชอบออกไปหาปลาตอนกลางคืน ตามประสาคนต่างจังหวัด ที่จะไปหาปลาอยู่แถวที่เป็นนาเป็นป่า แต่ตรงนั้นไม่ใช่ป่าธรรมดานะคะ แต่เป็นป่าช้า แล้วทางก็จะมืดๆ สมัยก่อนนะคะ มันไม่ค่อยมีไฟตามทางเหมือนสมัยนี้ ทางไปทางกลับก็จะน่ากลัว แต่ด้วยความที่เคยชิน คุณพ่อของเราก็ไม่ได้กลัวอะไร แล้วก็ยังมีเพื่อนคนนึงไปด้วยกัน และวันนั้นคุณพ่อของเราก็ได้ออกไปหาปลากับเพื่อนตามปกติเหมือนทุกวัน ก็หาปลากันตามปกติเลยค่ะ จนถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้ว คุณพ่อกับเพื่อนก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับกัน แต่วันนี้มันไม่ปกติ ตรงที่อยู่ๆก็มีผู้หญิงท้องเดินอยู่ริมทาง คุณพ่อกับเพื่อนก็ได้สะกิดกันว่าทำไมถึงมีผู้หญิงเดินอยู่คนเดียวตามทางมืดๆ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ คุณพ่อก็เลยเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอันตรายหรือเปล่า เลยได้จอดข้างๆที่ผู้หญิงคนนั้นเดินอยู่ แล้วก็ถามว่าจะไปไหนครับ ทำไมมาเดินคนเดียว ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า มารอแฟน เพื่อนของคุณพ่อก็เลยบอกว่าเราไปเหอะ เขามารอแฟน เลยได้ขี่รถออกมา ออกมาได้ไม่ไกลมาก ก็เริ่มตะหงิดใจว่ามันดึกมากแล้ว แฟนเขาจะมารับจริงไหม อีกอย่างเขาก็ท้องอยู่ด้วย เลยว่าจะรับไปส่ง เลยได้วนรถขี่กลับไป แต่พอไปหา หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนต้องขี่กลับบ้านกัน เช้ามาคุณพ่อกับเพื่อนก็คาใจว่าเขาหายไปไหน เลยได้เล่าให้คนที่ตลาดฟัง ว่าเจอแบบนี้ คนที่ตลาดก็พูดว่า โดนแล้วแหละ ไม่ใช่คนแน่ๆ คุณพ่อก็ไม่เชื่อ เลยได้ขี่รถกลับไปถามคนที่อยู่บ้านแถวนั้น ว่าเมื่อคืนขี่รถผ่านทางนี้แล้วเจอผู้หญิงท้องเดินอยู่คนเดียว คนที่อยู่แถวนั้นเลยได้เล่าให้คุณพ่อฟังว่า จริงๆแล้วมีผู้หญิงท้องโดนฆาตกรรมอยู่จริงๆ โดยที่แฟนเก่าของผู้หญิงได้บุกมาเพื่อฆ่าแฟนใหม่ของผู้หญิงคนนั้น แต่แฟนใหม่ของผู้หญิงคนนั้นได้หนีเอาตัวรอดไปได้เพียงคนเดียว แฟนเก่าเลยได้นำมีดที่พกมาด้วยทำการฆาตกรรมผู้หญิงที่ท้องอยู่จนเสียชีวิต และได้ทำการปลิดชีพตัวเองตามไปด้วย พอคุณพ่อได้รู้เรื่องนี้ คุณพ่อก็ไม่ได้ออกไปหาปลาตอนกลางคืนอีกเลยค่ะ